หุ่นก่อนเหรอฮะ
แต่ที่จริงเล่นดนตรีไม่เป็นเลย
เห็นไหมมาเปิดเผยความลับวันนี้
เมื่อมองจากหุ่นว่ามันเหมือนผมฟูๆเหมือนจิมมี่เฮนดริก
โอ้โหไปนู่นเลย
แต่ที่จริงเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย
เออ
เขาบอกเอ็งนี่แหละเอ็งทำเพลง
มาเป็นจิมมี่เมืองไทย
ชี้ทางให้ เอ็งเนี่ยเอ็งทำเพลง ก็เลยผลักดันกันตรงนี้
อ๋อ
ผมก็เลยสนใจวงการเพลงแต่ว่าโดยการไม่รู้อะไรมาก่อนเหมือนกัน
อืม
เริ่มจากงูงูปลาปลารหัสแต่งอะไรเงี้ย
อ
ช่วงนั้นื
มค่ะ
ก็แต่งเพลงง่ายๆแต่งยากนะจะไม่ใช่ง่ายคนไม่เคยแต่งต้องมาแต่งเพลง
อืม ฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นทำอะไรก็เขียนกลอน
ก็เขียนคือเขียนกลอนเขียนกวี
เวลาเขามีม็อบ ก็เขียนกลอนส่ง
แล้วก็ขึ้นไปอ่าน
ไม่ผมไม่ได้ขึ้นอ่าน
อ๋อให้คนอื่นเขาอ่าน
ส่งไปให้โฆษกอ่าน
อ๋อ
ก็เป็นกลอนเฮฮา
คือเขียนมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ส่งประจำอยู่แล้ว
อืม
ส่งให้เขาเฮกันพออ่านกลอนเสร็จเฮตบมืออะไรเงี้ย
พอจะจำได้บ้างว่าเวลาที่เราเขียน เราใช้สัมผัสอะไรอะไรยังไง
ไม่ก็เขียนในม็อบนั่นแหละมันจุดประกาย
อ๋อรู้สึกยังไงเขียนอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับเขียนตรงนั้นก็ส่งขึ้น มัน
อ๋อ
ก็หลายๆคนเขียนไม่ใช่เราคนเดียว
อ๋อ
เขาก็อ่านเห็นผลงานถูกอ่านบน เวทีนั่นก็ปลื้ม
อืม
แค่นั้นเอง
แล้วทีนี้พอเพื่อนชี้ให้แล้ว ว่าจะต้องมาเป็น
หุ่นมึงให้เหมือนกัน
หุ่นให้มา
ทั้งที่มันไม่รู้ว่าเราไม่เล่นดนตรี
แต่เราก็พอร้องได้ไง
เป็นนิดๆหน่อย
แล้วพอหุ่นให้แล้วไงฮะใจรักด้วยไหมฮะ
ๆก็เขาก็ผลักขึ้นเวที
อ๋อขึ้นเลยตอนนั้นเวทีไหนอะเล็กใหญ่
ว่าจะขึ้นอยู่แล้วแถวอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะฮะ
อ่า
จะขึ้นอยู่แล้วพอดีสถานการณ์มันเปลี่ยนโชคดีที่ไม่ได้ขึ้น พอขึ้นไปก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าขึ้นก็ต้องเล่นอาจจะเล่นเพลงฝรั่ง
ค่ะ อืม
คิดไม่ออกว่าจะเล่นเพลงอะไรตอนนั้นเพราะยังไม่มีเพลง
ค่ะ
ก็เลยจากวันนั้นที่ว่าจะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้น แล้วก็ยังดีใจว่าเพื่อนมันไม่มีเวลาขึ้นสถานการณ์มันเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ต้องขึ้น
มันเปลี่ยนเพราะอะไรฮะมันสงบลงเหรอ
เปลี่ยนเพราะว่าเขาต้องการ เน้นความเป็นไทยอะไรตรงนี้
อ๋อ
เราไปร้องเพลงฝรั่งมันไม่เข้า
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยทำให้คิดได้ว่าต้องแต่งเพลง
ควรจะมีเพลงไทยไว้ร้องบนเวที
ใช่ใช่
ก็เลยเริ่มแต่งเหรอฮะ
ครับก็เริ่มแต่งตรงนั้นกลับบ้านคืนนั้นก็แต่ง
อ๋อเพลงแรกที่แต่งยังจำได้ไหมคะ
ก็เอาเพลงฝรั่งมาทำเป็นทำนองเอาทำนองเข้ามา
อืมแล้วเขียนเนื้อไทย
เพลง สารแสงทอง
สารแสงทองอ๋อนี่คือเพลงแรก
สั้นๆ 4-5 บรรทัด
เพลงแรกเลยใช่ไหมคะ
คือก่อนหน้านี้ก็แต่งแล้วแต่แต่งอย่างอื่นมาแล้ว
หมายถึงว่าเพล งแรกเลยที่นำขึ้นไปร้อง
เพลงแรกที่จะมากระโดดใส่ม็อบ สารแสงทอง
แล้วตอนนั้นมีวงยังคะ
ไม่มีครับ เล่นอยู่สองคนกับเพื่อนเล่นมั่งไม่เล่นมั่ง
อืม
ก็กินเหล้าเที่ยวไปตาม coffee shop ตามที่เขามี folk song อะไรอย่างนี้
ค่ะ
บางทีเพื่อนก็รู้จักมาคุ้นก็เชิญขึ้นเล่นก็เล่น
อืม ฮะ
เล่นเพลงดอนน่าดอนน่าอะไรเงี้ย
อืมยังเล่นเพลงฝรั่งอยู่
เพลง ครับ
ทีนี้พอมาถึง ในช่วง14ตุลาใกล้ใกล้จะถึง14ตุลาในช่วงนั้นนี่ พี่อยู่ที่ไหนฮะ
ก็อยู่ในม็อบนั่นแหละ
อยู่ใน กลุ่มประท้วงอยู่ในกลุ่มที่เคลื่อนไหว
ครับอยู่ในเพื่อนฝูงนั่นแหละครับ
ค่ะ
คือทำวงแล้วก็ได้เล่นบ้างมันมีกิจกรรมเยอะ
หลังจากนั้นก็เริ่มมาทำวงใช้ชื่อวงว่าอะไรฮะ
วงทอเสนและสัญจรเป็น
ทออะไรนะพี่
ทอจุดเสน
อ๋อทอจุดเสนอ๋อ
ทองเสนมาจากคำว่าทองเสน แล้วก็สัญจร ทองเสนนี่เป็นนามปากกาผม
อืม
แล้วก็สัญจรเป็นนามปากกาเพื่อน
อ๋อมารวมกัน
ที่เล่นด้วยกัน
ค่ะ
คือเขาถามว่าวงอะไรนึกไม่ออกเอาอย่างนี้ไปก่อน ไม่ได้ว่าจะ
นามปากกาสองคนมารวมกันซะเลย
ไม่ได้ตั้งชื่อวง
ค่ะ
นะก่อนที่จะเป็นคาราวานเป็นทอจุดเสนและสัญจร
ทอเสนสัญจร
แล้วก็เล่นเพลงข้าวมั่งอะไรมั่งเล่นในม็อบ
เปิบข้าวทุกข้าวคำสู้จำเป็นอาจิน
ฮะแต่งคือแต่งมา 3-4 เพลงช่วงนั้น
อันนี้พี่เปิบข้าวนี่ พี่แต่งเหรอ
เมื่อผมไม่ได้แต่ง
นั่นสิ
เป็นบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์
อ๋อจิตภูมิศักดิ์อ๋อแต่พี่มาใคร
แล้วทีนี้
มาใส่ทำนองอ๋อฮะ
ผมมาทำทำนอง มาอ่านเป็นทำนองแล้วเกากีตาร์ใส่
แล้วก็เล่นค่ะ พอจำได้ไหมคะ
ได้ก็พอได้นะฮะเดี๋ยว
เอาเลยพี่เรามาร่วมรำลึกกัน
โอ้จะเอาไปทำไม
วันนี้ 14ตุลาคมพอดี
จะให้ร้องตอนนี้เหรอ
หนูร้องก็ได้ <laughs> หนูร้องก็ได้แน่
หนูร้องไม่ได้เหรอ นะฮะ มันไม่ง่ายๆ 2-3 คอร์ดเพราะเรา ชอบง่าย สามคอร์ด เปิดข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจิน เมื่อกูที่สู่กิน จึงก็เกิดมาเป็นคน แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เปิดข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจิน เมื่อผู้ที่สุกินจึงก็เกิดมาเป็นคน ข้าวนี้นะมีรสให้ชมชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกทน และคมคืนจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกจากลำบากเห็น เมื่อหยดสักยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น พูดปนกี่เสนนจึงแปรร่วงมาเป็นดิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังรินสายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดกำสาบัน จากแรงมาเป็นรวงระยะทางมันเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดราวล้วนทุกยากลำบากเกินเหงื่อหยดสักยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นพูดปนกี่เส้นเย็นจึงแปรร่วงมาเป็นดิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดกำสาบัน
แค่นี้พอแล้ว
ข่าวนี้นะมี
ไม่ใช่ อย่า
ใช่ไหมไม่เป็นไร
ข่าวนี้ ไม่ใช่ข่าวดี
ข่าว ข่าว เราจำบทกวีได้
เอาสั้นๆพอแล้ว
ก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นพอเพลงที่เราร้องเนี่ยเราสังเกตไหมคะว่าผู้คนแถวนั้นเนี่ยเขา รู้สึกยังไงกับบทเพลงของเรา
โอ้คือ ก่อนที่ จะทดสอบความรู้สึกผู้คนนี่คือเราประสบการณ์พอออกจากม็อบกรุงเทพเรามีกิจกรรมเยอะ เราก็ถูกส่งไปคนติดต่อไม่ใช่ถูกส่งไปหรอกตามต่างจังหวัดต่างๆไปเล่นถึงชาวบ้านชาวนานู่นหรอไปเล่นศาลาวัดก็เล่น
ค่ะ
พอเล่นปั๊บ คนชาวบ้านน่ะ เขาคือเพลงแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกสมัยนู้นนะฮะเขาถนัดแต่ว่าลูกทุ่งหมอลำอะไรก็แล้วแต่ พอเขาฟังเนื้อเขาก็มีแง่คิดแค่นั้นเอง เขาก็พูดให้กำลังใจเพลงนี้ พูดถึงชาวนานะพูดถึงตัวเขา รู้สึกดีน่าจะตั้งชื่อว่าเป็นบุญคุณของชาวนานะอะไรนู้นคือคนแก่ๆมาพูดกับเราอย่างนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้คือเราสื่อได้แล้ว เราสื่อกับชาวบ้านได้ระดับหนึ่งนะฮะอันนี้คือทำให้เกิด กำลังใจที่จะทำงานอะไรก็มีอะไรในแนวนี้อะไรทำนองนี้
ค่ะ
คือเราไปสัมผัสกับหมู่บ้านแล้วตอนนั้นเราไม่ใช่ว่าอยู่ในเมือง